มามามาครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับ วันนี้มาแนะนำนะครับ เครื่องมือที่น่าใช้ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็น digital clamp meter ของยี่ห้อ Habotest นะครับ รุ่น HT 206D ตัวนี้เป็น เครื่องมือที่น่าใช้ตัวหนึ่งนะครับสำหรับ ช่างทุกท่านนะครับ ที่ต้องมีใช้นะครับ ตัวนี้ 1 ตัว นะครับ ครบวงจรทุกอย่างนะครับไม่ต้องยุ่งยากไปหาตัวอื่นมาใช้นะครับ ตัวนี้ตัวเดียว มีครบเลยนะครับ มีทั้ง วัดแอมป์ นะครับ วัดโวลต์ วัดเฮิร์ต วัดไดโอด วัดความต่อเนื่อง นะครับ วัด resistor นะครับ แล้วก็ที่ผมใช้ประจำนะครับ ผมก็วัดตัว capacitor และสามารถวัดอุณหภูมินะครับ เป็น องศาเซลเซียสและฟาเรนไฮต์ได้นะครับ ตัวนี้มีไฟสถานะ นะครับส่องสว่างด้านนี้นะครับหนึ่งตัวครบเลยนะครับ ผมสุดยอดไหมตัวนี้ราคาก็ ถูกนะครับ ก็ถูกกว่าหลายๆยี่ห้อนะครับ เท่าที่ผมใช้งานมานะครับ โอเคนะครับ ฟังก์ชันครบ ตามที่ผมต้องการนะครับ ตัวนี้ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อนะครับ ไว้ด้านล่างนะครับ ตรงคำบรรยายใต้คลิปนะครับ ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานกันดีกว่านะครับ ก็ขอบอกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นคลิปแอมนะครับ ไม่ใช่ระบบ auto นะ การใช้งานเราต้องเลือกฟังก์ชันนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือ สมมุติว่าเราจะ วัดไฟนะครับ เป็น โวลต์ นะครับ ก็คือ เปิดมาที่ตัว V นะครับ อันนี้เขาจะขึ้นมาเป็น DC นะครับ ถ้าเราจะวัดเป็น AC เราก็ต้องกด เลือกฟังก์ชันนะครับ ลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็ถ้าเราจะวัดไดโอดนะครับ หรือวัดค่าความต่อเนื่อง วัดตัว capa เราก็เลือกมาด้านนี้นะครับ แล้วเราก็กดตัวเมนูนะครับผมเลือก อันนี้วัดโอห์มนะครับ ค่าความต้านทาน นะครับ หรือวัด ความต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้นะครับ ค่าตัวนี้ก็วัดตัว capacitor นะครับ ตัวนี้วัดไดโอดนะครับ โอเคนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปทดสอบการใช้งานกันดีกว่านะครับผม ส่วน วัดอุณหภูมินะครับ ด้านนี้ตัว C ตัว F องศาฟาเรนไฮต์หรือเซลเซียสนะครับ เราก็ต้องใช้โฟบนะครับ ตัวนี้ที่เขาแถมมาให้นะครับ ในการวัดอุณหภูมินะครับ ก็ตัวคลิปแอมป์มัลติมิเตอร์ตัวนี้นะครับ การใช้งานก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ถ้าเราจะวัดไฟโวลต์นะครับ DC AC นะครับ สามารถปรับไปที่ตัว V นะครับ ตัวนี้ และเราเลือกฟังก์ชันการใช้งานตรงปุ่มแดงตัวนี้ด้านซ้ายนะครับ ตรงคำว่าที่เขาเขียนว่า Z-F นะครับ กด1ครั้ง อันนี้จะเป็นวัดไฟ AC นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัดให้ดูนะครับผม ปึ๊บ เห็นไหมครับ หน้าจอจะขึ้นเป็นสีแดงนะครับผม 225 นะครับ ถ้าต่อไปเราจะวัดเป็นไฟ DC นะครับ กด1ครั้ง หน้าจอนะครับผม จะขึ้นเป็นนะครับ จะขึ้นเป็น DC นะครับ อันนี้ DC นะ แล้วเราก็วัดไฟ DC อันนี้ผมจะวัดไฟนะครับ DC นะครับ ตึ๊บ 4.0 โอเคนะครับ อันนี้แรงดันอยู่ที่ 4 โวลต์นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเราจะทำการวัดไดโอด คาปา หรือค่าความต่อเนื่องนะครับ หรือ resistor ก็หมุนมา 1 ครั้งนะครับผมปึ๊บ 2 ครั้งพูดผิดแม่ไม่ได้ใช้งานมานานนะครับผม แล้วกดเลือกฟังก์ชันการใช้งานนะครับ อันนี้วัดโอห์ม อันนี้วัดค่าความต่อเนื่องนะครับ อันนี้วัด capacitor อันนี้วัดไดโอดนะครับ เดี๋ยวลองวัดไดโอดนะครับผม ไดโอดนะครับ อันนี้สามารถวัด LED ได้นะ LED ผมวัด LED ปุ๊บ มีแสงเห็นไหมครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราก็จะทำการวัดตัวที่ผมวัดประจำนะครับ ในการทำงานของผมก็คือตัว cap run นะครับ หรือ capacitor นะครับ กด1ครั้ง ไม่ใช่สิ2ครั้ง ถึงครั้งที่3ต่อไปนะครับ เรากดมา3ครั้งนะครับ แล้ววัดค่าความจุนะครับ อันนี้ตกอยู่ที่ 45 ไมโครฟารัดนะครับโอเคนะครับ เห็นไหมครับ 45 ไมโครฟารัดใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะ เนี่ยส่วนมากที่ผมเอาไปใช้งานนะครับ ก็จะมีแค่เนี้ยหน้างานของผมนะครับ เพราะผมทำเกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศนะ ตอนก่อนผมต้องพกคลิปแอมไป 1 ตัว แล้วก็ตัววัด นะครับ capacitor นะ1ตัว แต่ตอนนี้ไม่ต้องเลย ตอนนี้คือมีเจ้าคลิปแอมตัวนี้ 1 ตัวเนี่ย ครบสูตรในการใช้งานนะครับ สามารถวัดแอมป์วัดโวลต์ นะครับผม แล้วก็วัด capacitor แล้วก็วัดอุณหภูมิหน้าคอยนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวจบนะครับ ราคาก็ไม่สูงมากนะครับผม ก็ วันนี้ก็ มาแนะนำนะครับ เครื่องมือที่น่าใช้ ราคาจับต้องได้ไม่แพงนะครับ มี 1 ตัว สามารถใช้งานได้ครบทุกอย่างนะครับผมก็อย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อ ไว้ด้านล่างตรงคำบรรยายนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมและติดตามขอสวัสดีนะครับ